ก่อนที่เราจะพัก ทำสมาธิ หนึ่งทุ่มห้าสิบเอ็ดนาที วันอาทิตย์ที่สามสิบ มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันขึ้นสองค่ำเดือนห้า มีลมแต่บรรยากาศ เหมือนกับอบอ้าวนิดหนึ่ง บางพื้นที่ ฝนตกหนักจนน้ำขัง แต่ข้างนอกคงจะลมหนักอยู่ ตอนมืดๆใกล้มืดเนี่ยอาตมาออกไปที่สระ ลมแรงแรง ธรรมชาติ ก็หมุนเวียนเปลี่ยนไป ตามเหตุตามปัจจัย แล้วแต่ บางทีไม่ใช่หน้าฝนฝนก็ตกไม่ใช่หน้าหนาวมันก็หนาว ไม่ใช่หน้าร้อนมันก็ร้อน คือทุกสิ่งทุกอย่างตั้งอยู่บน กฎของพระไตรลักษณ์ความไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน <coughs> ก็ความไม่เที่ยงนี่แหละที่มันเที่ยง คือมันไม่เปลี่ยนแปลงไปอย่างอื่นได้ ความเปลี่ยนแปลงนี้มันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ทั้งสังขารที่มีวิญญาณครองก็ตาม สังขารไม่มีวิญญาณครองก็ตาม สรรพสิ่งในโลกมันเป็นอย่างนี้ ทำอย่างไรเราจะอบรมจิตของเรา ให้เขาเข้าใจ แล้วก็ยอมรับสัจธรรมความจริงอันนี้ ว่าทุกอย่างล้วนไม่เที่ยง ทุกอย่างล้วนไม่ยั่งยืน ปัญญาจากการได้ยินได้ฟังมันก็ระดับหนึ่ง แต่ถ้าปัญญาจากการ ได้ใคร่ครวญ พินิจพิจารณาให้ละเอียดก็จะละเอียดลงไปอีก จินตามยปัญญา ภาวนามยปัญญา ปัญญาที่เกิดขึ้น จากการอบรมบ่มจิต จากการภาวนาอย่างที่เราทำ ยืดกายตรงๆ หลับตาลงเบาๆ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ เข้ารู้ ออกรู้ เมื่อเราได้เพียรได้ประพฤติปฏิบัติอยู่อย่างนี้ ทำด้วยความศรัทธา ทำด้วยความเลื่อมใส ทำด้วยความใส่ใจแม้เวลามันไม่มาก มันก็ย่อมเกิดประโยชน์ ตามสมควรนั้น แต่ถ้าเราทำแบบขอไปที พอให้มันแล้วๆ พอให้มันผ่านๆ ประโยชน์มันก็น้อย ฉะนั้นจึงชวนเราทุกทุกคน ทั้งที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ทางบ้าน มันเป็นประโยชน์เราเลยนะ ประโยชน์ตนเนี่ย เพียงแค่เราตั้งสติให้ดี ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติเฉพาะหน้า หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ เวลาใดที่สติสัมปชัญญะล้อมได้ดีๆเนี่ย จิตเราก็ถูกตัดขาดออกจากอารมณ์ของโลก ทั้งรัก ทั้งโกรธ ทั้งเกลียด ทั้งกลัว ทั้งอิจฉาริษยาน้อยเนื้อต่ำใจ จะขาดออกไปชั่วขณะนั้น ก็เด่นในอารมณ์ปัจจุบัน สติจะเด่นในอารมณ์ปัจจุบัน รู้กายรู้จิต เมื่อเห็นกายเห็นจิต ในปัจจุบัน จิตอยู่เหนืออารมณ์ของโลก ความรู้สึกปลอดโปร่งโล่งเบา ความรู้สึกเป็นสุข มันก็ย่อมเกิด <coughs> มันก็ย่อมมี มันไม่มีใครทำให้ใคร นะ อันนี้เราก็พูดกันประจำ พระพุทธเจ้าก็บอกเราอย่างนี้ อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน พระองค์เป็นเพียงผู้ชี้ผู้บอก แต่การฝึกการฝนภาคเพียรเดินทางนั้นเป็นเรื่องของ เราจะต้องทำเอง แต่โชคดีหน่อยที่พระองค์บอกทางไว้ ชี้ทางไว้ เป็นทางที่ปลอดภัยแล้วสะดวกแล้ว นี่ก็เป็น วิถี ของผู้ปฏิบัติบำเพ็ญ หวังบุญด้วยหวังกุศลด้วย หวังออกจากโลกจากวัฏฏะด้วยเด้ ที่ทำกันอย่างนี้ <coughs> แต่ส่วนผู้ที่ ยังมีภาระนุงนางยังออกมาไม่ได้ ก็ทำหน้าที่ในบ้านในเรือน ในครอบครัวสังคมให้มันดีที่สุด ในเวลาเช่นนี้ก็อยากชวนพระคุณเจ้าทุกรูป ผ้าขาวแม่ชีเราทุกคนญาติโยมเราทั้งที่อยู่ที่นี่ แล้วก็อยู่ทางบ้านร่วมทำสมาธิ น้อมบุญน้อมกุศล ส่งไปถึงเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายไปทั่วโลก โดยเฉพาะผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว เมื่อสองวันที่ผ่านมา ครบรอบสองวันแล้ว มันน่าเศร้าสลดอยู่ เมืองไทยเราก็ เสียหายอยู่ ชีวิตและทรัพย์สิน แต่ถ้ามองไปถึงพี่น้องอย่างชาว เมียนมาประเทศพม่ายิ่งน่าสงสาร บอกว่าเป็นพันกว่าชีวิตแล้ว ที่เสียชีวิตเนี่ย เป็นพันแล้ว ที่ยังสูญหายตามไม่เจออีก ไม่รู้ชะตากรรมก็เป็นพันสองพันอีกเหมือนกัน โดยเฉพาะพระเณรกำลังสอบ ได้ยินพระคุณเจ้าเล่าให้ฟังว่าเป็นวัดมหาไมมุนี ที่เมืองมันดาเลย์ อาตมาเคยมีบุญได้ไปที่นั่นครั้งหนึ่ง พระมหาไมมุนี เป็นพระพุทธรูป ที่ โดยเฉพาะพี่น้องชาวเมียนมาเนี่ยพม่า เคารพศรัทธามากทำเหมือนกับพระพุทธเจ้า เช้ามาตีสี่นี่จะต้องไปล้างหน้า ล้างหน้าให้พระพุทธรูป ล้างหน้าแปรงฟัน ทำเหมือนกับทำกับพระพุทธเจ้า <coughs> ล้างหน้าแปรงฟันถวายผลไม้ แล้วก็ทำวัดสวดมนต์ เมื่อทำวัดสวดมนต์เสร็จก็เสสังมังคลังยาจามะ ขอเศษส่วนนั้นเป็นมงคลนี้ ผลหมากรากไม้ขนมนมเนย ไปแบ่งกันกิน เรามองมิติไหน จะมองมิติงมงายไร้สาระ ถ้าเรามองอย่างนั้นเราฉลาดแค่ไหนเรามีปัญญาแค่ไหน อาตมามองว่าเป็นการโน้มเหนี่ยว โน้มเหนี่ยวเอาจิตใจให้มันมีความศรัทธามีความผูกพัน อยู่กับคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จะงมงายไร้สาระอย่างไร ถ้าเกิดว่าดวงสุดท้ายของจิต เกี่ยวอารมณ์นี้แล้วก็ดับ ชีวิตอินทรีย์ลงไป แน่นอนว่าสุคติเป็นที่ไปแน่ๆ มันเป็นอุบายอันหนึ่ง ที่ทำบุคคลผู้ ยังก้าวไม่ถึงปัญญาอันเด็ดขาด หรือยังไม่ถึงมรรคถึงผล ปุถุชนคนมีกิเลสก็อาศัยสิ่งเหล่านี้ เป็นอุบายหลอมจิต ก็ได้ไปอาตมาก็ได้ขึ้นไปเหมือนกัน หลังจากล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ปิดทอง ปิดทองแล้วทำวัดสวดมนต์ เสสังมังคลาผลหมากรากไม้ขนมนมเนย ก็ได้แบ่งกันฉัน ก็รู้สึกอิ่มใจภูมิใจ นี่ ได้ทราบว่าพระเณรกำลังสอบ แล้วแผ่นดินไหว ไปไหนไม่ทันนะเนาะ แผ่นดินวิปโยค ผู้เจ็บผู้ป่วยผู้สูญเสีย แล้วก็บุคคลผู้น่าสรรเสริญ น่ายกย่อง อีกกลุ่มหนึ่งก็คือจิตอาสา พวกอาสาสมัครพวกกู้ภัย และคนที่เหนื่อยอีกก็คือ ทีมแพทย์ทีมหมอทีมพยาบาล อันนี้ถ้าเป็นพม่าอาตมาก็คาดว่าคงจะทั่วโลก ส่งกันเข้าไปช่วย อย่างในเมืองไทยเราเนี่ย หมอก็ตามพยาบาลก็ตาม ได้ยินว่าที่ตึกโรงพยาบาลชั้นสูงๆว่าแผ่นดินไหวก็คนก็ชวนกันลงมา แต่มีเสียงเสียงหนึ่งของหมอพยาบาลบอกว่า จะลงไปได้ยังไงแล้วคนไข้ล่ะ ถึงจะตายก็ยอมตายอยู่กับคนไข้ ไม่ยอมเอาตัวรอด ไม่ยอมเอาตัวเองรอดลงมา เพราะภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ คนไข้คนป่วยตรงนั้นไม่ใช่ญาติเลย ไม่ใช่สายเลือดไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่คนรู้จัก แต่ด้วยสามัญสำนึกคุณธรรมของวิชาชีพ ไปไม่ได้คนไข้อยู่ตรงนี้ มันน่ากราบไหว้หัวใจน่ากราบไหว้ความรู้สึก หมอก็เหมือนกันพยาบาลก็เหมือนกันผู้ช่วยก็เหมือนกัน เจ้าหน้าที่ต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องอาสากู้ภัย โยมบินโยมเอกพันธ์พร้อมหมู่คณะ แล้วก็ที่สำคัญโรงพยาบาลพระมงกุฎ พาคนไข้ลงมาจากตึกสูงๆไม่รู้จะไปไหนคนไข้หนักสาหัสทั้งหมด ไม่มีที่ไป พอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่สิบของเรา ได้ทราบข่าวเรื่องนี้ภายในห้านาที พระองค์สั่งเปิดวัง สั่งเปิดวังอาตมาจำชื่อไม่ได้ รองรับคนเจ็บคนป่วยเหล่านั้นเข้าไปอยู่ในพระวัง ให้เป็นสถานพยาบาล แต่เขาบอกว่าน่าแปลกโทรทัศน์ไม่ออกข่าวเรื่องนี้ โทรทัศน์ช่องหลักๆไม่มีข่าวเรื่องนี้ออกมาเลย เราก็ดูเอาเองว่า คนมันทำด้วยอะไร บ้านเมืองเกิดวิกฤตสังคมกำลังเดือดร้อน ผู้ประเสริฐพ่อของแผ่นดินปกเกล้าปกกระหม่อม ทำเพื่อประสบนิกรประชาชนของพระองค์ สื่อเหล่านั้นก็เป็นภาษีของประชาชน แต่ไม่ยอมออกเพราะรับใช้ใครก็ไม่รู้ ที่จะล่มชาติล่มแผ่นดิน ที่มันเกิดแบบนี้ก็จากคนที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมก็ได้ ความวิปริตวิปลาสเหล่านี้ ฉะนั้นจึงชวนผู้ มีศีลมีธรรม มีคุณงามความดีอยู่ในใจ ร่วมกันเจริญสติเจริญสมาธิ แผ่บุญกุศลไปถึง ผู้ เสียชีวิต ก็ขอให้ได้มีส่วนในบุญในกุศลนี้ อย่าได้ห่วงอย่าได้กังวล กับคนที่อยู่เบื้องหลัง จงไปตามเส้นทางบุญที่ท่านได้ทำ ไปตามเส้นทางบุญคุณงามความดีที่ได้สร้างได้ทำไว้แล้ว ไม่ว่าท่านเหล่านั้นจะนับถือศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลาม ศาสนาพราหมณ์ฮินดูศาสนาซิกข์ หรือศาสนาใดๆก็ตามเถอะ เมื่อท่านทำบุญทำคุณงามความดีด้วยกายวาจาใจ ก็ขอให้ท่านได้รับผลบุญนั้นนำพาไปสู่สุคติ ภพภูมิที่ดี และก็แรงบุญที่ญาติธรรมเราบำเพ็ญบุญ เจริญสติเจริญสมาธิส่งไปนี้เป็นแรงหนุนอีก ผู้เจ็บไข้ได้ป่วย ก็ขอบุญนี้จง ปกป้อง <coughs> คุ้มครองรักษา ให้ความเจ็บความป่วยนั้นได้ทุเลาเบาบางจางคลายลงเร็วๆวัน เหล่าสรรพสัตว์ ผู้ได้รับผลกระทบทั้งกายทั้งจิตก็ขอ ให้ได้มีส่วนในบุญในกุศล ขอพลังอำนาจแห่งคุณงามความดีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ก็จงปกป้องคุ้มครองรักษา ผู้คนทั้งหลายเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ปลอดภัยจากอันตราย ปรับจิตปรับใจผู้มีมิจฉาทิฏฐิให้เกิดสัมมาทิฏฐิ คนใจร้ายคนใจดำเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัว ก็จงคลายความเห็นแก่ตัวเหล่านั้น เห็นประโยชน์ส่วนรวมเห็นอกเห็นใจมีเมตตาต่อเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายบ้างโลกนี้ก็จะสงบลงเย็นลงไปตามเหตุ มันก็ทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ ก่อนที่จะจบ <coughs> ก็ขออนุโมทนาสาธุกับคุณตาปลื้ม คุณตาปลื้มพร้อมครอบครัว อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ถวายมะขามหวานมาหนึ่งลัง ส่งมะขามหวานมาหนึ่งลัง นะตอนเย็นก็อนุโมทนาสาธุคุณตาปลื้มอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่งมะขามหวานมาหนึ่งลัง อาตมาก็ขอแจ้งข่าวไปถึงญาติธรรมพี่น้อง ทั่วไปนั่นแหละ ที่ได้ถวายปัจจัยมากบ้างน้อยบ้าง ว่าให้ไปทำบุญที่ประเทศอินเดีย ก็รวบรวมไป จากวัดนี่ก็ประมาณแสนกว่าแสนหนึ่งหมื่น สองหมื่นประมาณนี้ <coughs> ในระหว่างทางที่เดินทางก็มีญาติโยมมาถวาย เจ้าละหมื่นเจ้าละหมื่นสองสามเจ้า พันสองพันอีกก็ไม่รู้เท่าไหร่ ก็ได้ร่วมทำบุญในที่ต่างๆ ยี่สิบวัดนะที่เราทำบุญยี่สิบวัด แต่มันก็ไม่ได้หมด เพราะเราไม่รู้ว่าจะไปเจอเหตุการณ์ยังไง อาตมาไม่ได้ตั้งไว้ว่าวัดละเท่าเท่ากัน ต้องไปดูก่อนเห็นกับตาก่อน เพราะบางที่เราเพียงแค่แวะเข้าห้องน้ำ ให้ญาติโยมฉันกาแฟ ก็ถวายประมาณห้าพัน ถ้าฉัน ภัตตาหาร ก็เป็นหมื่น ถ้านอนค้าง ก็สองหมื่น หมื่นเศษเศษก็แล้วแต่ เผื่อไปเจอที่ลำบากสุดท้ายมันก็เหลือมา ก็พอสมควร แต่มาก็ถวายครูบาอาจารย์ ที่ไปด้วยกัน มอบให้กับบุคคลผู้ยากจนผู้ยากไร้ให้กับขอทาน ให้กับพระวิทยากร กับทีมสตาฟ นั้นส่วนหนึ่ง ในส่วนที่เหลือมาก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เพราะมันปะปนกันไปหมด ไปที่ อินเดียก็มีญาติโยมรู้จัก จากเยอรมันก็มีจากสปป.ลาวก็มีจากต่างประเทศก็เยอะ คนไทยเราก็มาก หลายๆคนก็บอกเห็นแต่ใน YouTube ใช่พระอาจารย์ราวีไหม ก็ควักเงินออกมาใส่ย่าม คนละพันสองพันมากบ้างน้อยบ้าง มันก็เลยไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรผสมปนเปกันไปหมด อาตมาก็ทำบุญเท่าที่เห็นจะทำได้ตรงไหนก็ทำไป สุดท้ายในส่วนที่เหลือ จะมากจะน้อยเพียงไหนก็แล้วแต่ อาตมาก็จะขออนุญาตให้กับญาติโยมแจ้งญาติโยมได้ทราบว่า ในส่วนที่เหลือกลับมาจากอินเดียจะมากจะน้อยก็ขอยกปัจจัยส่วนนี้ เพื่อมาบูรณะ โบสถ์ลานโพพุทธคยา เป็นค่าเหล็กค่าวัสดุหรือว่าน้ำปานะ พระคุณเจ้าที่จะได้ทำงานกัน อันนั้นก็แล้วแต่ เพื่อให้โยมได้เกิดบุญ <coughs> นะให้เข้าใจอย่างนั้น เพราะมัน ทำยังไงไม่ได้ ถ้าที่อินเดียตั้งใจไว้เท่ากันทุกวัด มันก็คง อาตมาก็มีใจว่าไปดูก่อนในแต่ละจุดแต่ละที่สำคัญแค่ไหน บางวัดกำลังสร้างโรงเรียน บางวัดกำลังสร้างศาลา บางวัดกำลังซื้อที่ บางวัดก็สมบูรณ์แล้วไม่มีอะไร แม้เราจะพักค้างคืน ทานข้าว ฉันข้าว ท่านเรียบร้อยแล้วก็ถวายพอสมควร แต่ตรงที่ลำบากเดือดร้อน เราก็มอบให้มากหน่อย ด้วยเหตุนี้ปัจจัยมันจึงเหลือ ก็ถือโอกาสแจ้งให้ทราบ <coughs> ว่าปัจจัยที่เหลือจากการทอดผ้าป่าที่อินเดีย ถวายพระครูบาอาจารย์ทุกเรื่องนั่นแหละ อาตมาก็จะยกมาเพื่อบูรณะโบสถ์ลานโพพุทธคยา นะให้เข้าใจอย่างนั้นได้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน วันนี้ก็คงจะใช้เวลาเท่านี้ ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีบารมีศีลบารมีธรรม ที่เราท่านทั้งหลายได้ภาคเพียรประพฤติปฏิบัติมา จงล้อมรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย เอื้ออำนวยหนุนส่งให้เราท่านทั้งหลาย ได้มีสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรงสุขภาพจิตที่สงบร่มเย็นอายุมั่นขวัญยืน เจริญงอกงามในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป และอีกประการหนึ่งขอเชิญชวนท่านทั้งหลายได้น้อมจิตน้อมใจล้อมบุญกุศล อุทิศส่งไปถึงผู้ที่ประสบภัยจากแผ่นดินไหว เมื่อบ่ายหนึ่งโมงยี่สิบนาทีเศษๆ ของวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หก หกสิบแปด นี้ ขอให้ท่านเหล่านั้นได้มีส่วนในบุญในกุศล ไปสู่ภพภูมิที่ดี ผู้เจ็บไข้ได้ป่วยก็หายวันหายคืน แข็งแรงเป็นปกติโดยเร็ววัน โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ แจ้งข่าวพิเศษอีกนิดหนึ่งสำหรับคณะกรรมการ คณะกรรมการวัดป่าโนนกุดหล่มพรุ่งนี้ เท่าที่ทราบบริษัทของสี เขาจะมาเทส สีของสถูปสารจี นะท่านผู้ใดว่าง ก็มาดูด้วยกันโดยเฉพาะทีมช่างวิศวกร อาจจะ หาช่างขึ้นไปทำบน คอกสี่เหลี่ยมข้างบน ให้มันสวยงามจะทำได้ไหมอย่างไร ในวันพรุ่งนี้เด้อ ทีมวิศวกรใครว่าง คณะกรรมการใครว่างก็มาดูด้วยกัน การเทสสี อาจจะมาให้ทำเรียบร้อยแล้ว ประมาณสงกรานต์วันที่สิบสี่เราก็จะลงมติ ว่าเราจะใช้สีอะไร ใช้สีไหนในการ พ่น ทรายรอบมหาสถูปสารจี ข้างนอกและก็รั้วทั้งหมดหรือยังไงก็ มาดูด้วยกันวันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่ง นะสองวันนี้ นะเขาคงให้แจ้งเพียงเท่านี้อนุโมทนาสาธุ กราบพระ